สันตภมนุสาเวสุริมานาตีนางเทวานางสัตทธรรสุตวะปารินิมิตตว,วัสตีเทวาสัตถมนุสาเวสุปารินิมิตตวสัสวัตินางเทวานางสัตทธรรสุตว <c oughs> ะธรรมกาอิกาเทวาสัตถมนุสาเวสุเอตัมภะคะวะตตาภาานาสิยังอิศิปันเตมิกตาเยกอนุตตะลังธรรมะจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนาวะพม เนวะเทเวนนวะมาเรนนวะภมุณนาวะเกนะจิวะโลกัสสินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุขุเตนะยาวะพมมะโลกะสัทโธอะพุขคัจฉิอายะยัญจทัสสะสะหันสีโลกะธาตุสังกมปิสัมปะกฺ สังเวทิปปามาโนจะโอราโนโภพาโซโลเกปาตุลักโวสีอต <kindergarten>. ิกัมเมวะเทวะนังเเวยวะโนภาวังอัตถโคภาควะปุถานังปุถาเนสีอัญญาสิวัตโกโกทันโยอัญญาสิวัตโกโกทันโยติอิติเหังอายะสมัตโตโกทันยัสสะอัญญาโกทันโยเตวะวะนามังอโหสีติ ธรรมะาสาเิติศัทธาเทวมุสสานังพุโทโธภควาติสิทธัมมานุสติตว่าคาโตภคว,วาตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหอาาอิปัจ,จิโกโอปนะอิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยติทรงมจตาริปุริสยุขานิอัฏฐปุริสปุกกะระเอสภควะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตะตังปุญญะเกตังโตกัสสาติสิบสองสัคตะวาสักคตะวา วะมนุษย์นังพุทธเตชนาโสทินานัสสันตุปัตวะสเปทุกขาวุปัสเมนตุเตสักตะวะธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวะตังปริราหุปะสมะนังธรรมเตเชนาโสทินานัสสันตุปัตวะสเปปยาวูปัสเมนตุเตสักตะวะสังฆรัตนังโอสถังหุตมังวะตังอาหุในยังปาหุในยังสังฆเตชนาโ นัสันตุปัตถว,วัตเพวุปัสมเมนตุดเดสิบสามัคาถา,าชิตนัมัญชรชยาสนาคตตาพุทธาเชตวามารังสาวานังจตุสัจจาสัพพะรัสังเยปิวิงสุนาราสภาัตันหังกตตาทโย,ยทาอัตถวิสตินายกาสเพปติทิตาไมหังปัตเกติมุนิสลาสีเสปติทิโตไมหังพุโตตัปโธท,โทวทิวโลจเเนสังโภปฏิทิโตไมหัง จะว่ากิกตะคิดในสวัสดิ์ไม่หังหพาสุงอนันทราภลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุวามสโสตะเกเกสโตปฏิภาคัสมิสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนเสรีสัมพันโนโสโสวิโตโมนิปุกเขาโอกุมมาละ สีวรีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถระปิชิตาชินาสาวกกาเอตาสีติมหาเถระจิตตะวันจิตตะวันโตชินโนราษะชาตันต่างสีระเตเฉนะอังค์มังคีสุสันทิตามรัตนังปุนโตอาสิทากินอิเมตสุตตะกัม ชักขังปัญชัตโตอาสิกว่ามีอังคุลิมาละกังขันธงโงละปฏิตันจักอตาตนาติยะสุดตะกังอากาเสศาาเสชัตน,นังอาสิเสสาปากาละสัน ปิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกนาวาตปิตาที่สัญชาติภัยละจตุปัตถวาอเสสาวิณายังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมบุตปัจจลิชินาปัญฉลมัชมาหิเวหัรังตังมาหิตาเรสัทธาปาริณฑุมักสัพเพเตมหาบุริสาสัพภาิเจวะมันโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะ ทินาชิตตวามุนินโตตันเตชะสาะวัตุเตชัยมังครานีมาราดิเลกรมพิยุทธิ์ชิตาสัพพะรติงโครัมปนาละวะกะมัคขะมทัตทะยักขังขันตีสุทันตวิีนาชิตตวามุนินโตตันเตชะสาพระวัตุเตชัยมังคารานีนาลาคิลิงขะชาวอัลังกติมาตตะภูตังทาวคกิจัตกรมัสนีวสุธารุ เมตตมุตเสกเวิทินาชิตาววามุนินโทตันเตาสาภาวตุตชัยมังขรารนิปุกิตะคคะมติหัตถสุทธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทาง โคดิมาระวันตังเอติปิสังขตมันงโิตวามิีโทตันเตชะสาปวัตุเตช้ยังมังค์รานิกัตตาวานกัตตมุตรังอิวคัพพินียาจินจายตุตวจันนังชนกายมัตเจสันเตนันเตนะโสมวิธินาฉิตตวามินโทตันเตจะสาปวั สัตจังวิหายามติสัตวกะวาทะเกตุงวาทาพิโลกป,ปิตตมานังอัตติอันทภูตังปัญญาปทิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพาวตุตชิชยมังคารานิอันโทปนันทะพุชคังวิพุทตังมหิ ทิงปุตเตนะเทระปุจเคนะธรรมาปันโตอิทูปเทสนวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังครานิทุกขะอทิตถิปุจเคนะสุตตะหัดทั้งพรมังวิสุทธิจุติมิติปะกาพิธานยานาคเทนวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตชยมังครานิเอตาปิ ตเชยมังคระอัตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิอกขังสุขังอธิคเมยยนโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโตฮิตายสัพปานีนังูเลตวาปารมีสัพปัตโตสัมปพธิมุตตมังเอเตนะสัจฉวัตเชนั เตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหิชยาสุชยมังคเรอัปปราชิตปันรังเกสีเสปัตวิโปคเรอภิเสกสาปุตตานังอัคคปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคารังสุป ครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัตตาโสติพวันตุเตขวตุสัพมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัตตาโสติพวันตุเตเขา กากาจะพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสะ Bapak Dika niat Ikang Tam Mawarang Patit Sampai Biduka Sekarun Tusan Kayang Satu Jirang Satang Tamu Samad Talajapukala Sangkoh Odu โอวาตตายาจหิตายาจุอัเหรักขะตุสัตถโมสัพเพปิธัมมาจาริโนอุตทิงสัมปาปุเนยยามาธัรมเเอริยัปเวทิตเตปะสสนาโหตุสัพเพ สัสนิมสมมาลังสมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปะวัสตุวุดิงพา ชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพะทาอเอสิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถา ตาจะนิทุกขาพยาปต,ตาจะนิปยาโสกับปต,ตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโลเอตาวตาจะอัมเอหิสัมผสตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัพพทายะสีลังหลักขันตุสัพพทา พาวนาพิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุบังคารคาถาโหนตุสัพพังสุมังคารังตักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะพุทธาลุคาเวนะโสที่โหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุมังคารังตักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะธรรมะรุภาเว พระสังฆานุภาเวนโสุตีหวนตุนิรันตรงสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขันบรธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขังบรนธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานัจะเตเชนะ ิสัพปโสสัพเพพุทธาผรรปตาปัญเจกานันจะยังขรังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาผรรปตาปัญเจกานันจะยังขรังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธา 该干的。 So a -ray. บุศสนของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวานาะขอนมอมถาวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวานาะทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การ ชนะต่ออุปสรรคและมานต่างหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากำ